อําวเด็กเด็กๆรู้จักกันแล้วเหรอคนอื่นคัดลายมือกันไม่แข่งกันคัดลายมือกับเพื่อนดูบ้างเหรได้ค่ะแข่งกันแต่ไม่เอาชนะเอาสนุกเนอะ รู้ไหมข้อดีของการคัดลายมือคือฝึกให้มีสมาธินี่รู้ไหมว่าหญ้าแฝกนี่มีประโยชน์อย่างไรดูเหมือนยญ้าธรรมดาเลยค่ะนั่นสินี่แหละเล็กในสายตาคนทั่วไปแต่มันเป็นกำแพงธรรมชาติป้องกันน้ำท่วมเชียวนะในหลวงท่านทรงคน้นคว้าทรงวิเคราะห์ไตรตรองทดลองจนเป็นผลเพื่อให้เราใช้ประโยชน์จากธรรมชาติได้อย่างไม่น่าเชื่อ ของทุกอย่างมีคุณค่าถ้าเราใช้เป็นคุณค่าที่ได้บางทีมากกว่าที่เราคิดไว้ซสอีกลายมือไม่สวยเลยอะคุณตาเขียนบ่อยๆก็สวยได้แต่ที่แน่ๆสมาธิสั้นคือสาเหตุกลับไปคัดลายมือบ่อยๆเดี๋ยวก็ดีขึ้นเองแล้วของอ้อแล้วคะอืมเขียนใช้ได้นี่เออแล้วของชัยกับกระรอก ที่บ้านคงเตรียมเสร็จแล้วล่ะสินะถ้าเช่นนั้นวันมะรืนไปเจอกันที่โครงการเนะาะคุณตาคะทุกบ้านตั้งเตรียมและปลูกแยะแฝกเหมือนกันหรือเปล่าคะท้าไม่ร่วมมือไม่สามาัคคีกันทใหมถึงเป้าหมายที่เราได้ดูกันวันก่อนก็คงเกิดขึ้นไม่ได้นะสิในหลวงทรงวางราักฐานไว้ว่าต้องร่วมมือกันทําให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตชนบทเราอยู่กับธรรมชาติทำมาหาได้ก็จากธรรมชาติเราก็ต้องรักธนูถนอม ถ้าเราไม่รักธรรมชาติธรรมชาติก็จะไม่รักเราทําให้เกิดปัญหาน้ำท่วมดินถลม่มฝนแรงเป็นเหตุให้ผู้คนเดือดร้อนไม่มีที่ทํำกินและที่อยู่อาศัยหนูจะรักท้องฟ้ารักป่าไม้รักน้ำและอากาศรักหมดเลยเอ๋คุณตาทำอะไรเหรอคะกาลังจะโทรหาคุณพ่อหนูไงละ่ะมาอยู่หลายวันกันแล้วนี่อ๋อดีจังเลยค่ะกำลังคิดถึงพอดีเลย สวัสดีคะ่ะคุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะห,หนูสนุกมากเลยคุณตาสอนเยอะแยะเลยเอา้าวใจเย็นค่อยคอยพูดคุณพ่อดูไหมคะในิดจะค่อยในเป็นยังไงเป็นยังไงเหรอไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิคือสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนก่อนแล้วจึงค่อยออกมาสู่สังคมภายนอะกเป็นการสร้างและเตรียมตัวเองให้พร้อมซะก,ก่อนแล้วจึงค่อยเปิดรับสิ่งใหม่ๆม,มาปรับใช้ให้เหมาะสมกับตนเองและสังคมของเรา ทรงใช้คาว่าระเบิดจากเครื่องในไงคะให้ส่วนรวมคิดและทําเป็นองค์รวมไม่ยึดติดตําราแต่ได้ประโยชน์สูงสุดเช่นที่ศูนย์การเรียนรู้เขาหินซ้อนจังหวัดฉะเชิงเซาและพิคุนทองจังหวัดนราธิวาเป็นศูนย์ทดลองและพัฒนากเกษตรแบบครบวงจรด้วยคะ่ะพร้อมกับนําระบบทันสมัยมาพัฒนาโครงการด้วยครับคุณพ่อเลือกเฉพาะที่สําคัญอย่าง GIS ผสมผสานได้อย่างลงตัว เพื่อรักษาดินเสื่อมโทมและป่าไม้ได้ทันการเป็นการดูแลที่เรียกว่าภูมิสังคมสอดคล้องกับวิถีชีวิตแบบไทยเราเป็นการปรับใช้ให้เหมาะสมในแต่ละพื้นที่ที่พัฒนาไงล่ะคุณตาน้องแย้งคุยหมดเลยเอา้าเอทะเลาะก,กันแล้วเหรอนี่ถ้าต้องทำอะไรร่วมกันแค่นี้ก็ทะเลาะกันแล้วที่ตั้งใจร่วมกันก็คงสำเร็จได้ยากนะสิฟังนะการทำงานนั้น เราต้องสามัคคีกันเป็นสำคัญแบ่งปันกันช่วยเหลือกันไม่ว่าเขาจะเป็นใครการร่วมมือกันทำให้สำเร็จผลตามเป้าหมายเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนและเป็นสากลก็ต้องเริ่มจากตรงนี้ทั้งนั้นแม้จะทรงมีพระชนมายุ8 4พรรษาก็ยังทรงให้คำแนะนำอย่างต่อเนื่องวันหลังอย่าแย่งหรือทะเลาะกันนะดูอ้อสิหน้างอเลยเห็นไหม เข้าใจแล้วไม่น่างอแล้วค่ะคุณตาสนุกขนาดนั้นเชียวเหรอต้นอ้อค่ะตอนนี้หนูรักและเห็นคุณค่าของธรรมชาติด้วยละ่ะคุณตาบอกว่าได้ปลูกป่าในใจพวกหนูแล้วค่ะฝนด้วยต่อไปจะรักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเหมือนรักตัวเองเลยใช่ไหมครับคุณตาใช่ปลูกป่าในใจก็เหมือนกัน เราได้ปลูกฝังความดีงามไว้ที่จิตใจให้เจริญงอกงามและอุดมสมบูรณ์เหมือนป่าใหญ่เพื่อก่อประโยชน์ให้กับส่วนรวมนั่นเองมเมื่อกี้คุณพ่อบอกว่ามาแล้วจะพาไปเที่ยวแบบมีคุณภาพด้วยล่ะคุณตาเที่ยวอย่างมีคุณภาพเป็นอย่างไรล่ะคะคุณตาก็เที่ยวแบบที่เรามาอยู่ที่โครงการนี้ไงเที่ยวแล้วได้ความรู้ไปในตัวไงละ่ะใช่ <laughs> <laughs> คุณสบายใจแล้วสิคราวนี้ เด็กๆสนุกกันลืมเลยค่ะอ้าๆผมบอกคุณแล้วคุณตาเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งแหมคำสอนของพ่อช่างทันสมัยจริงๆหลังจากเข้าถึงด้วยความมุ่งมั่นแล้วเมื่อถึงขั้นลงมือปฏิบัติต้องคำานึงเสมอว่า ไม่มีคนหนึ่งคนใดทำตามลำพังได้ทุกคนต้องร่วมมือร่วมใจกันด้วยความสามคัคคีจึงจะเกิดพลังในการแก้ปัญหาให้ลุล่วงด้วยดีเพราะความสามคัคคีความมีน้ําหนึ่งใจเดียวกันและการให้เกียรติซึ่งกันและกันจะเป็นเครื่องหล่อหลอมให้เกิดการแบ่งปันนำไปสู่การบริหารจัดการคนและทรัพยากรได้อย่างลงตัวตามความต้องการของชุมชนดังที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ส่งเข้าถึงแหล่งพื้นที่ธุรกันดารและทรงนำพาราษฎรให้พึ่งพาตนเองตามแนวทางของการพัฒนาอย่างยั่งยืน